อันนี้เป็นวิวขากลับนะครับ ให้ดูความชัน โคตรชันเลย
เขาอาจจะสร้างบ้านอันนี้หลายหลังหลายสักห้าหลังนะ
โอ้วิวสวยวิวสวย ดูดิ ไอ้ตรงนู้นมันเป็นเหมือนแบบระนาบเดียวกันเลยเนาะไอ้ต้นไม้อะมันสูงเท่ากันไม่มี
มีต้อง กดลงเขาด้วยใช่ไหม
ครับ
กดแดก
นี่ครับให้ดูความชัน ถึงยังถึงจุดยังยัง โอ้โหถ้าคันนี้นะ
คนงาน
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
<laughs> ขาขึ้นนะ
แซ
<laughs> เขาขึ้นไหว
เจ้าถิ่น
เฮ้ยระวังตก ทางไม่ดี เฮ้ยหมา ระวังรถชน
ลงรถก่อน
แล้วมันไปดมอะไรกลางถนนน่ะ
อาจจะมีตัวอะไรตายเปล่า
เข้าใจ
แต่มันก็ไม่พร้อมนะ
ไอ้พวกนั้นหรือเปล่าที่ที่มันเห่าเห่ากันมันวิ่งมาทางนี้
เกียร์ต่ำ ถึงแล้วตรงนี้ ทำไมขาขาขึ้นมันดูไม่ชันเนาะ อ๋อนี่เริ่มละเริ่มละโค้งอันตรายละตรงนี้ ตรงนี้แหละ ความน่ากลัวของมัน โอ้โห
เฮ้ยนั่นแมง นี่
อ้าวแมงมุมมาเป็นเพื่อน
เอ้าวิ่งแมงมุมยักษ์
เดี๋ยว
ไอ้
ลงก่อนแอนลงก่อน
พี่นนท์ก็หยิบให้น้องคนนี้เดี๋ยวมันไปติดมือน้องอ่ะ
เด็กกรีด
แป๊บนึงเดี๋ยว ให้ลงเขาก่อน
มีช่องแอร์
มีมีทิชชู่ไหม
จับมันมาเบานะตาย
งั้นต้องเอาถุงอ่ะ โอ้กอดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายคิวก่อนมันยังไม่ไปไหน ผลยังผลยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
หูอื้อหูอื้อ
ไม่ติดแล้ว
ลาบยัง ยังมีอีกหน่อยนึง พ้นแล้วมั้งเนี่ยเอาพ้นพ้นแล้วพ้นละ
โอ้ โยนเข้าป่าไปก่อน
ก็เนี่ย
ไปทางไหน
พ้นแล้วจ้า
สุโขทัยด้วยใช่ไหม
ลงพื้นราบแล้ว